1. การเปิดเผย GARUDAX จุดเริ่มต้นของตำนาน ในที่สุด โครงการลับสุดยอดที่ถูกเก็บงำไว้ใต้เงามืดของยุทธศาสตร์ชาติไทย ก็ได้ถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกนั่นคือ GARUDAX เครื่องบินรบที่ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้ความร่วมมือของหน่วยวิจัยความมั่นคงขั้นสูง และวิศวกร ด้านอากาศยานของไทย ด้วยการวิจัยที่กินเวลายาวนานกว่าทศวรรษ GARUDAX ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของไทยในเวทีความมั่นคงทางอากาศ โครงการนี้ถูกเก็บงำไว้อย่างเข้มงวดภายใต้การดูแลของกองทัพอากาศไทย และภาคีเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงการวิจัยด้านวัสดุผิวดูดกลืนเรดาร์ระบบขับเคลื่อนไร้เสียงและ AI ขับเคลื่อนการรบอัตโนมัติทำให้ GARUDAX ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือแพลตฟอร์มสงครามยุคใหม่ 2. เจาะลึกเทคโนโลยี GARUDAX ก้าวล้ำเกินอาเซียน GARUDAX ได้รับการออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ 5 อย่างแท้จริงจุดเด่น ที่ทำให้ทั้งอาเซียนต้องสะเทือนคือเทคโนโลยีล่องหน Stealth ที่พัฒนาเองในประเทศผิววัสดุซับคลื่นเรดาร์ทำให้เครื่องบินแทบจะล่องหนจากระบบป้องกันภัยทางอากาศทุกระบบในภูมิภาค นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ AI ขั้นสูงที่สามารถควบคุมการรบแบบอัตโนมัติวิเคราะห์เป้าหมายคำนวณเส้นทางการโจมตีและประสานงานกับโดรนสนับสนุนได้แบบเรียลไทม์ความสามารถในการเจาะแนวป้องกันระดับสูงเช่น S-400 หรือ SPYDERSR ได้อย่างเงียบเชียบทำให้ GARUDAX เป็นฝันร้ายของศัตรูโดยแท้ ในห้องนักบินยังถูกออกแบบมาให้ไร้ปุ่มแบบดั้งเดิม แต่ใช้ระบบ Holographic Interface และ AICOPILOT ที่สามารถสื่อสารด้วยภาษาไทยได้อย่างเต็มรูปแบบนักบินเพียงต้องตั้งเป้าหมาย ส่วนที่เหลือ AI จะจัดการให้หมด ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์พลิกเกมการรบแห่งอนาคต สิ่งที่ทำให้ J-14 เป็นมากกว่าเครื่องบินขับไล่ธรรมดาคือ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุด ในสายพันธุ์เครื่องบินรบจีนไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนเรดาร์ระบบก่อกวนสัญญาณระบบปล่อย chaff และ flare อัตโนมัติ หรือแม้แต่การประมวลผลสัญญาณศัตรูแบบเรียลไทม์ J-14 สามารถรบได้แม้ในสนามรบที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน หรือโดนล็อกเป้าด้วยเรดาร์ศัตรู การรวมพลังของเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำให้ J-14 กลายเป็นนิยามใหม่ของขีดความสามารถเต็มพิกัด ที่ไม่ใช่แค่ป้องกันประเทศแต่พร้อมสำหรับการปะทะกับเครื่องบินขับไล่รุ่นเรือธงของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐ หรือรัสเซีย ยุคใหม่ของการรบทางอากาศได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และ J-14 คือเครื่องพิสูจน์ว่าจีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการบินทางทหารอย่างแท้จริง